สวัสดีทุกคน วันนี้ เราพาทุกคนมาดูการทำงาน กับทีมงานปออุดมทรัพย์ นะครับ ดูการทำงานของเจ้าซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี กับเจ้า ฮีโน่ เจ โอ เจ็ด อี นะครับ ดูวิธีการทำงานสระ บ่อลึกครับพี่น้อง แล้วก็เส้นทางชันมากครับพี่น้องเช้านี้กับ ช่วงหน้าฝนบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกคน นี่ดูนะครับการทำงานของเจ้าซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี เนี่ยแล้วก็ วันนี้เรา รับงานขึ้นถนนดินนะครับรับงานขึ้นถนนดิน ดูบ่อดินของเรานะครับระยะทางการวิ่งก็ประมาณ ไปกลับก็น่าจะประมาณหกกิโลเมตรนะครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็เลยพามาชมบรรยากาศยามเช้า กับทีมงานปออุดมทรัพย์ ทุกคนก็คง ได้เห็นการทำงานนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆในช่วงหน้าฝนก็ค่อนข้างลำบากนะพี่น้องนะนะครับทุกคน อ่ะดูนะครับการทำงานของเจ้า ซานี่ของเรา ก็ ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะครับช่วงหน้าฝนพี่น้อง อ่าดูนะครับบ่อก็น้ำฝนมาตลอดเลยครับพี่น้องต้องสูบน้ำออกตลอดนะครับ ตรงนี้ นี่ เราก็มี รถวิ่งหลายคันอยู่พี่น้องทุกท่านครับ ซึ่งวันนี้เราก็ วิ่ง ดูนะครับการขึ้นบ่อ ตัว แรงครับแรงครับพี่น้อง เจ้าฮีโน่ เจ็ด โอ แปด อี รถทีมงานปอดมทรัพย์พี่น้อง ทุกท่าน ดูทางขึ้นบ่อนะครับก็ค่อนข้างจะชันนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะพี่น้องนะนะครับก็ให้ทุกท่านช่วย ให้พี่น้องทุกท่านได้ได้รับชมนะครับว่า ช่วงหน้าฝนเราก็ทำงานค่อนข้างจะลำบากนะพี่น้องนะนะครับ เป็นทางชันครับพี่น้อง นะครับ เอาถนนไปเอาดินไปขึ้นถนนดินนะครับ ยกระดับถนนดิน นะพี่น้องนะ นะครับ ให้ ดูชมบรรยากาศ เช้านี้กับทีมงานปอดมทรัพย์นะพี่น้องนะ เห็นไหมครับทุ่งนาก็สวยขจีบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ให้ทุกท่าน ได้รับชมบรรยากาศ ทุ่งนาด้วยนะครับดูบ่อบ่อสระ นี่สวยๆนะครับ มีสระโค้งสระเว้าสระงอตามรูปพื้นที่นะครับตามพื้นที่ ที่ดินที่มีนะครับพี่น้องนะอ่า ส่วนคันนี้ก็เจ้าร็อกกี้ หนึ่งเจ็ดห้าครับพี่น้องก็ อ่าเป็นรถ ค่อนข้างจะ นานแล้วครับพี่น้องแต่ก็แรงดีนะครับขึ้นบ่อได้สบายๆนะครับ นี่คันนี้นะครับก็ อ่าเขาเรียกว่าร็อกกี้ ร้อย เจ็ดห้านะพี่น้องนะนะครับ อืมสวยครับเนี่ยยัง อ่ารุ่นเก่าอยู่แต่ก็ยังดูดีนะพี่น้อง อ่าแรงก็ค่อนข้างจะ ดีทีเดียวนะครับ ขึ้นบ่อก็ไม่สะดุดนะพี่น้องนะ ให้ทุกท่านทุกท่านนะครับให้ทุกคนได้รับชม การทำงานของทีมงานป.อุดมทรัพย์ในเช้านี้กับบ่อลึก แล้วก็ อ่า เส้นทางขึ้นบ่ออันโหดร้าย นี่นะครับ ถ้าพลาดก็ตกเลยนะพี่น้องนะนะครับ มันชันแล้วก็ มันเล็กนะครับ เพราะว่า ช่วงหน้าฝนนะครับ เราก็เปิดถนนใหญ่ไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่มันจำกัดนะพี่น้อง ก็เลยต้องเอาประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ